สวัสดีค่ะชาวเพจ Kethy and George วันนี้นะคะ เจอกับเคธี่ในช่วง Talkกับ K เมื่อสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายๆ คนก็คงจะเห็นบน Facebook ของเคที่โพสต์เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวกิฟสันนะคะ บางคนที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้ วันนี้เคจะมาพูดถึงเรื่องราวของครอบครัวกิฟสันค่ะ 2-3 สัปดาห์มานี้เคแทบจะไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยนะคะ เพราะว่าเคต้องช่วยครอบครัวกิฟสันค่ะ ครอบครัวกิฟสันก็คือหมู จะเรียกว่าหมูป่าเหรอ โทรถามกรมอุทยานแล้วก็ไม่ใช่ ทางปศุสัตว์อำเภอเขาบอกว่าเป็นหมูพันธุ์พื้นเมือง ชนิดหมูป่า งงไหม เริ่มต้นเดิมทีเนี่ยนะคะ เราไปเจอแม่กิฟสันที่เขายังตัวเป็นเด็กอยู่ เขามีพี่น้องหนึ่งตัว มีหมาจรนะคะ ช่วงนั้นเขาน่าจะหิวมากๆ แล้วก็ไปเจอแม่กิฟสันกับเพื่อนอยู่ในคอก เพื่อนของแม่กิฟสันนั้นโดนกัดตาย ส่วนแม่กิฟสันนั้นโดนกัด แล้วก็วิ่งหนีตายเข้าไปตั้งแต่เช้า ตอนเย็นทางทีมงานของเราเข้าไปให้อาหารสุนัขนะคะ แล้วปรากฏว่าเราก็ไปเจอแม่กิฟสันที่เดินออกมาหาเรา เราก็เลยช่วยแม่กิฟสันไว้ในตอนนั้น แล้วก็พาไปหาคุณหมอไปเย็บแผลนะคะ ฉีดยาฆ่าเชื้อต่างๆ แล้วก็มีคนช่วยเลี้ยงแม่กิฟสันเอาไว้ หลังจากนั้นราวๆสัก2 เดือนที่เราช่วยแม่กิฟสันและเคก็เดินทางไปอิตาลี แล้วก็กลับมา แม่กิฟสันน่าจะมีอายุราวๆ 5-6 เดือนนะคะ จากหมูน้อยเธอก็เริ่มโตขึ้น แล้วเธอก็ ตั้งท้องค่ะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ถามเคที่เข้ามานะคะ ว่าแม่กิฟสันตั้งท้องได้ยังไง เคขออนุญาตไม่ mention ถึง topic นี้นะคะ แม่กิฟสันก็คลอดลูก ทั้งหมด 10 ตัว ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่พอสมควร เพราะว่าเจตนารมณ์ของเราตั้งแต่แรกคือ เราไม่อยากขยายพันธุ์แม่กิฟสัน เพราะว่าเราอยากเลี้ยงจนสิ้นอายุขัย แต่พอแม่กิฟสันตั้งท้องขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ทีมงานของเราค่อนข้างคิดหนักเหมือนกันว่าจะทำอย่างไร เพราะว่าลำพังแค่หมาจรที่เราช่วยเหลืออยู่ก็เยอะมากๆแล้ว ถ้าต้องช่วย ลูกหมู อีก 10 ตัว และแม่อีก1ตัวเป็น 11 ตัวก็เป็นงานใหญ่พอสมควรนะคะ เคก็เดินไปหาแม่กิฟสันที่กรงแล้วก็ถามว่าโอเคให้ช่วยใช่ไหม นางก็ หยุด แล้วก็มองหน้า ให้เราลูบหัว แล้วก็เลยโอเค ฉันจะช่วยเธอ หลังจากนั้นนะคะ เคก็ประกาศหาบ้าน ทาง Facebook Kethy and George เป็นบ้านอุปถัมภ์ที่จะช่วยเลี้ยงลูกๆ และก็แม่กิฟสันจนสิ้นอายุขัย โดยมีเงื่อนไข 3 ข้อคือ 1 ไม่กินไม่ฆ่า ครอบครัวนี้ 2 ไม่ใช้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือไม่ขยายพันธุ์ แล้วก็ 3 ไม่จำหน่ายน้องนั่นเองก็คือจะเลี้ยงจนสิ้นอายุขัย ก็มีข้อความเข้ามานะคะ ค่อนข้างเยอะมากเป็นร้อยข้อความ ซึ่งเคก็ให้ condition 3 ข้อนี้ไป ก็จะเหลือราวๆสัก 20 บ้าน ที่เคคัดออกมาใน2คืนนั้น เคก็รีบโทรหาเจ้าของบ้านต่างๆเหล่านั้นเลยนะคะ หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะครอบครัวกิฟสันจะถูกนำไปกินหรือเปล่า เอาไปฆ่าหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนั้นราคาหมูขึ้นด้วย ก็ต้องขอบคุณน้องทนายพึ่งนะคะที่ช่วยดูแลเรื่องของ สัญญาข้อตกลงที่จะทำกับผู้ที่รับสัญญานำแม่กิฟสันไปเลี้ยงเคก็คัดเหลืออยู่ทั้งหมด6บ้านด้วยกันค่ะมี2ตัวที่เขาตัวเล็กมากนะคะแล้วก็กินนมไม่ทันแล้วก็โดนกัดจนเป็นแผลเคก็เลยแยกเขาออกมาไว้เคก็ถ่ายคลิปลงเพจนะคะชื่อน้องออดออดกับเอเลนาเป็นตัวผู้แล้วก็ตัวเมียก็กินข้าวอย่างอร่อยอร่อยเมามัน ช่วงที่เสียใจมากก็คือวันหนึ่งน้องช็อกเสียชีวิตก็แบบ ชัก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  แล้วก็เสียเลย2ตัว เสียใจมากเมื่อได้บ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ เคก็เลยไป ติดต่อปศุสัตว์อำเภอบ้านแท่นก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนบแล้วก็ทีมงานมีพี่แต่แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านนะคะที่ช่วยลงมาดูน้องก็คือมา ฉีดวัคซีนแล้วก็เก็บเลือดเพื่อที่จะไปตรวจแล้วก็ทำเรื่องในการที่จะ ออกใบอนุญาตขนย้าย ในลำดับต่อไปก็ต้องขอขอบคุณ คุณหมอนบแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะปศุสัตว์อำเภอบ้านแท่นนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ทำการขนย้ายน้องไปที่แรกนะคะพี่หนิงเนี่ยช่วยหมูที่ ก็ช่วยหมูมา1ตัวเหมือนกันเป็นหมูป่าคล้ายๆแม่กิฟสันนี่แหละก็ตัวโตมากๆเลยนะคะน้องก็เพิ่งเสียชีวิตไปเพราะว่าน้องแบบว่าไปกินอะไรมาสักอย่างนึงนี่แหละ แล้วน้องก็เสียชีวิตนะคะ พี่หนิงก็รับไปดูแลให้1ตัวก็ยังมีคอกเดิมอยู่น้องก็ได้อยู่บ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็เซ็นสัญญาอะไรกันเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ขับรถไปต่อที่อีดำคาเฟ่ขอบคุณคุณต้าด้วยคุณต้าเป็นเจ้าของอีดำคาเฟ่นะคะน่ารักมากติดต่อเข้ามาก็คือคุณต้ามีคอกไก่ ที่เคยเลี้ยงไก่แจ้อยู่ก็เป็นบ้านที่อบอุ่นเลยมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ แล้วก็ให้น้อง2ตัวนะคะตัวผู้ทั้ง2ตัวไปอยู่ แล้วก็ถ่ายภาพมาให้ดูเรื่อยๆก็ขอขอบคุณคุณต้าจากอีดำคาเฟ่อำเภอชุมแพด้วยนะคะบ้านหลังที่3ก็คือที่เพชรบูรณ์ นั้นต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่น้อง พอไปถึงบ้านคือมืดมืดแล้วถ่ายอะไรไม่ได้แล้วเราก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ถ่ายนะคะก็พี่น้องก็เอาแบบข้าวโพดต้มคือที่นั่นเป็นสวนโอ้โหใหญ่มากนะคะเป็นสวน ข้าวโพดมีทุกอย่างมีโกโก้มีบรรยากาศดีมากติดริมเขาแล้วก็เป็นบ้านที่ไม่ใกล้ชุมชนมากก็มีคอกมีหมาตัวหนึ่งชื่อดุกดิกคือน่ารักมากนะคะก็ให้น้องเข้าไปอยู่ในกรง แล้วก็แฟนของพี่น้องก็ผูกลูกของกิฟสันนะคะ ตอนนี้ชื่อว่าน้องมันนี่ <laughs> ก็ฝึกเดินเดินตามนะคะ ก็ยังเลี้ยงแบบยังไม่ปล่อยมากคือให้น้องได้อยู่ใกล้ๆ เจ้าของเพื่อทำความรู้จักก่อน ขอบคุณพี่น้องมากนะคะ ที่ให้ข้าวโพดให้มะเขือพวง แล้วก็ให้ต้นหม่อนมาเยอะมาก เราก็กลับมาถึงบ้านประมาณเที่ยงคืน เช้าขึ้นค่ะ วันที่2เราก็นำน้องไปส่งที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็คือบ้านของคุณปัด ซึ่งมีคุณพ่ออยู่ที่นั่นด้วย คุณพ่อก็มีคอกอยู่คอกเป็ดนะคะ พอเอาน้องหมูไปให้คุณพ่อก็ทำคอกใหม่เอาสังกะสีมาล้อมอะไรเรียบร้อย ตอนนี้น้องก็อยู่อย่างมีความสุขมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณปัดแล้วก็คุณพ่อที่อยู่ภูเวียงด้วยนะคะ ลืมถามคุณพ่อว่าชื่ออะไร เพราะว่าเราต้องรีบทีมงานต้องรีบขับรถไปบึงกาฬต่ออีก 5 ชั่วโมง บึงกาฬนะคะ ก็มีน้องหมูอีกหนึ่งตัวที่ต้องเอาไปส่งที่บึงกาฬก็คือบ้านของพี่มดที่บึงกาฬเป็นบ้านสวนเหมือนกันนะคะ น้องก็มี น้ำมีผักบุ้งมีอะไรแบบว่า รั้วรอบขอบชิดนะคะ น้องหมูก็ไปอยู่ที่นั่นหนึ่งตัวตัวใหญ่มากนะคะ น่ารักมากๆ พี่มดก็รักน้องหมูของเรามากๆเลยนะคะ มีที่มีทางให้น้องอยู่อย่างปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะไปส่งครอบครัวกิฟสันนะคะ ก็คือมีแม่หมูกิฟสัน1ตัว แล้วก็มีลูกหมูอีก1ตัวนะคะ เข้าไปเลย นี่บ้านของกิฟสันนะคะ บ้านใหม่เป็นโฮมสเตย์ที่เชียงคาน ใครที่อยากจะ มาเยี่ยมนะคะ กิฟสันก็มาได้เลย เย้บ้านหลังใหม่ค่ะใช้ไรมากเลย ชอบมากเลย อุ้ยดูนะดูนะดูนะว้ายนาน เนี่ยเห็นบ่จบ
ความแล้ว
ความแล้วทำอาณาจักรแล้วค่ะ เหยียบหายไปเลยค่ะ โอเค
เริ่มละเริ่ม ลงละเริ่มลง
ตอนแรกคิดว่าประมาณสิ้นเดือนผมสิเอาไปส่งบ้านอุปถัมภ์ใส่แบบเคลียร์งานเจ้าของแล้วก่อน ไม่ได้อ่ะนางโตไวมากเลยค่ะ
นอนแล้ว
อุ้ย
นอนแล้ว
แสดงว่าถือกันจะ3 ชั่วโมง หลังบ้านมืดๆอ่ะเดินไปส่องไฟแบบถึงงูต่อตายบัวมันคือว่า ถึงอี ยังกินแล้วมันแก่ มันแก่อู้มันแก่เหลือแต่หยวกอ่ะ
มันก็รู้ว่าอันไหนอ่อนอันไหนแก่ หากินแนวอ่อนเป็น
แล้วก็เล้าไก่ <laughs> ก็ อันนี้คือทางไปคอก น้องหมูกับแม่ ไปได้เลย
สวัสดีค่ะ นี่คือบ้านหลังใหม่ของกิฟสันนะคะ ตอนนี้กิฟสันได้บ้านใหม่แล้วอยู่กับพี่กล้วยที่เชียงคานนะคะ นี่คือ เจ้าของหมูคนใหม่ นี่คือสภาพคนเลี้ยงหมูค่ะ
อืม
เลี้ยงมา3 วันแล้วนะคะ
กิฟสัน
อันนี้คือแม่ของแม่หมูอีกทีนึง
แม่ของแม่หมูนี่เป็นยายอีกท่านหนึ่ง ขี้หมูล้างยังไงไม่ออกค่ะ ขี้เรอีก็เอาไม่ออกนะคะ แต่เพื่อการที่เราจะช่วยกิฟสันเราก็ต้องช่วยให้รอดไปไหนวะ2 อาทิตย์เต็มๆแบบ นอนอยู่บนหลัง ก็เลยแบบ Hi stay คือสีบหอนเนาะคือสีเย็นค่ะมึงดูทุกคน บ้านใหม่ของกิฟสันค่ะที่เชียงคานค่ะ นี่โอ้ยมีร้านขนมด้วย
กาแฟเล็กๆน้อยๆกาดข้างบนก็ได้
มีร้านกาแฟ นี่เห็นป่ะ เลิศไปเบิ่งเทิงๆป่ะ โอ้ ว้าว แล้วจากนั้นนะคะเราก็ขับรถกลับที่จังหวัดชัยภูมินั่นสิกี่พันโลแล้วเนี่ยที่ขับมา 2-3 วันเนี่ยนะคะ คอกของแม่กิฟสันเนี่ยนะคะ เห็นวิวภูเขา พี่กล้วยบอกว่าหน้าหนาวนี่สวยมาก คอกของกิฟสันอยู่ติดคลองเล็กๆ มีต้นกล้วย มีมะพร้าว มีอาหารเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอดแน่นอน แล้วก็อยู่ดีกินดีกับลูกอีกหนึ่งตัวนะคะ และนี่คือ ทั้งหมดของ บ้านอุปถัมภ์ที่ช่วยครอบครัวกิฟสันให้ปลอดภัยมีอายุ ยืน เป็นหมูจนสิ้นอายุขัยของเขา ต้องขอขอบพระคุณมาก ขอบคุณจากใจ ขอบคุณจากใจอีหลี ขอบคุณแฟนเพจที่เอาใจช่วยเราตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่หินมาก เพราะการหาบ้านให้น้องหมาก็ว่ายากแล้ว การหาบ้านให้หมูเป็นอะไรที่ยากกว่าอีกและทั้งหมด 9 ตัว เพราะว่าเสียชีวิต 2 ตัวนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งขอบคุณมากคุณตุ๊กที่จังหวัดอ่างทองที่ประสงค์เข้ามาอยากจะเลี้ยงน้อง แต่ว่าน้องเสียชีวิตก่อน แต่ว่าคุณตุ๊กก็ยังมีโอกาสได้ช่วยเหลือน้องหมูที่พลัดตกรถนะคะ ที่สุพรรณบุรี 1 ตัว ชื่อน้องชมพูฟุตตี้ เพราะว่าเป็นหมูสีชมพู คุณตุ๊กแม้ว่าจะไม่ได้รับอุปถัมภ์ครอบครัวกิฟสัน แต่ก็ได้ช่วยเหลือน้องหมูอีกหนึ่งชีวิต อนุโมทนาสาธุกับคุณตุ๊กด้วยนะคะ เป็นคนที่น่ารักมากๆ และขอบคุณบ้านอุปถัมภ์ทั้ง 6 แห่งที่ช่วยเหลือมาณโอกาสนี้ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุกับกำลังใจของทุกท่านที่ส่งมาให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ